โอเค ตอนนี้เราอยู่ในเกม Bigfoot Boot Fix เจ้าลิงยักษ์ลิงจ๋อกันแล้วนะครับทุกคน ก็คือวัน โอ้โห <laughs> เสียงยังเหมือน โอเค เราจะมาเลือกหน้าตาของเจ้าบิ๊กฟุตกันก่อนเลยนะครับ
อ่า
อ่ะ เลือกจากโซนหน้าก่อน face shape
มีหน้าเหมือนพ่อแบงค์ไหม
บ้าเลยไม่เหมือน โอเคผมเออคุณช่วยผมเลือกด้วยนะครับ
โอเค
face shape เออหน้าไหนดีอันนี้หน้ามันก็คล้ายๆกันหมดเลยไม่ค่อยชัดเจน
เอายังไงดีอะ เออมันก็เหมือนเหมือนกันหมดเลยนะ
เขามีให้ face texture อันนี้เป็นเออเดี๋ยวผมดูก่อนนะ อ่า เหมือนเดิม <laughs> ไม่
อ๋อ เหมือนเดิมเลย
ไม่ค่อยต่างอะทุกคนเลือกสีได้ผมคิดว่า
อ่า
อ่า
อ้าว
อ่าเผื่อแบบว่า ตัวไหนที่มันตากแดดนานมันจะเป็นนี่มันจะออกแนวดำแบบนี้
อ่าโอเคอันนี้ด่างเหรอลิงด่าง
<laughs> อ๋ออันนี้คือหมุนดูได้หมุนดูได้แล้วก็ body อ๋อตัวใหญ่ได้เฮ้ยเฮ้ยตัวใหญ่
อ๋อ โอ้โหย เออตัวใหญ่เลย
ตัวใหญ่หัวหัวเป็นไงโอ้หัวโต
โอ้โหเอ้ยเอาตัวเล็กได้ปะตัวเล็กหน่อย
ตัวเล็กหัวโต <laughs> เหมือนมันใส่หมวกเลยว่ากัปตัน โอเค แล้วก็อะไร fur style อ๋อสไตล์ขนเหรอ
อ๋อ เอ้ยอันนี้เหมือนเอ้ยหัวล้านเลย
เฮ้ย <laughs> บิ๊กฟุตหัวล้านเหรอ เอาดี ให้ตายเธอ <laughs> อันนี้เลยขนดกขนดก
เอออุ้ย
โอ้ยนี่ดกจัดเลย อันนี้ดกยันหนวดอ่ะ ขึ้นยันหนวดอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นบิ๊กฟุตเท่านะผมคิดว่า
โอเค
เอ้ยแล้วมันต้องเลือกสีขนด้วย อ่ะ
โอ้โหอ๋อนี่
แก่แล้ว
งอก
งอก <laughs> อันนี้ขนอันนี้อะไร eye color เหรอหุ้ยตาตาต้องตาต้องดุตาแดง
เออตาตา โอ้โห
ตาแดงเลย ตากำเลยอ่ะคือตากำเลยทุกคน โอเค ตอนนี้ผมคิดว่าผมเลือกเสร็จแล้วนะ แล้วเราก็ไป ไปไปกันเลย
เออ
โอเค น่าจะเรียบร้อยทุกคนไปบิ๊กฟุตหัวงอก
ไป
หัวเถิก ไป
เหมือนไอตัวเยติอ่ะนะ
เออคล้ายๆไงมันน่าจะเป็นแบบนี้นะเขาเรียกว่าสัตว์ในตำนานใช่ไหม
<chuckles> อืมเยติอันนี้เยเยเย่
วันที่หนึ่งปีหนึ่ง
ว้าว โห
โอเคเราก็มาแล้ว
ไอ อันนี้แค่ปีหนึ่งก็เท่าแล้วเหรอ
เกิดคนบ้าอะไรเกิดมาแก่เลย
<chuckles>
โอเค อันนี้คือชีวิตของเจ้าบิ๊กฟุตตัวนี้ที่
อ่า
หัวมันติดงอกนิดหน่อยนะครับทุกคนนะ
<chuckles> ติดเหงา
มาพร้อมแล้วเราก็ไปดูกันเลยว่าเจ้าบิ๊กฟุตนี่มันใช้ชีวิตอย่างไร
อ่าโอเค
อ่าผมก็ต้องเริ่มต้นจากอะไรอ่ะ
อันนี้คือบ้านของเรา
อ๋อผมต้องเก็บก่อนเหรอ อ๋อเขาอันนี้เขาสอนก่อนโอเค
โอ้ โอเค
แบบมุมมองงี้เหรอ
อ่าโอเค
โอเค
โอ้ย
เจ้าบิ๊กฟุตไป
<chuckles> โอ้ยอุ๊ย
วิ่ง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 
กระโดดกระโดดได้ปะกระโดดไง
เฮ้ยแป๊บนึงนะอันอันนี้เหมือนเหมือนเขาเลือกเลือกเลือกมุมมองได้ว่ะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ายังไง
กลับไปก่อนมากลับไปก่อนกลับไปก่อนเดินกลับไปก่อน
เอ้า
อ๋อ
อ๋อเลือกเลือกมุมมอง เลือกมุมมองแบบนี้โอเคไหมหรือมุมมองแบบนี้
อ๋อ
ผมว่าแบบนี้ดีกว่า
เออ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 
นะ
เออเออมองมองมองกว้างเลย
โอเคตรงกลางอ่ะ
โอเค
โอเคทุกคนผมคิดว่านี่แบบนี้แหละหุ้ยแต่มันก็ดูแบบมันตัวไม่ตัวไม่สูงมากนะทุกคนนะ
เออก็ดูเตี้ยๆหลังค่อมด้วย
เขาบอกว่าอะไรอะ โอ เค
Build your first shelter
อันนี้คือเราต้องกินก่อนไหม
<laughs> ใช่เหรอ
ใช่ผมว่าเราต้องกินก่อน
โอเคกิน
เอออันนี้ผมเก็บอะไรได้มั่งไหมเนี่ย
กด G อ่ะคืออะไรกด E คืออะไร
เออ E เหรอ ไม่แน่ใจ
คืออะไรอ่ะให้คลิกอะไรเปล่า
ทำไมชีวิตบิ๊กฟุตมันยากผมว่าออกไปหาอะไรกินข้างนอกดีกว่า
เอออันนี้จริง
หรือว่าเราจะสั่งไลน์แมนสั่งเซเว่นไหม
โอ้โห นี่เราเป็นลิงนะไม่ใช่คน
มาแล้วพวกเราเอาทำเสียงด้วยวู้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 อะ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  เฮ้ยเดี๋ยวเหมือนกับว่าผมเก็บอันนี้ได้ว่ะ
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
ท่อนไม้เหรอ
เอามาตีอ่ะ
วู้วู้อะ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 นี่โอ้ยแรงโคตรเยอะ
อุ้ย ตีได้ป่ะตี ตีไงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะตีอ่ะ เฮ้ยเสียงใครอ่ะ
เฮ้ยเหมือนมีลิงอีกอ่ะ
มันมีลิงตัวเล็กด้วยเหรอ อันนี้
เอฟเหรอ อ๋อต้องไปหามาให้ครบ
ต้องต้องต้องหาไม้โอเคทุกคนตอนนี้เราจะต้องหาไม้ก้อนใหญ่ๆสามอันครับ
โอเคว้าว
โอ้ยนี่ อันนี้ใหญ่เกินอ่ะอันนี้อ่ะเมื่อกี้ใช่อันนี้เปล่าที่เราหยิบมา
เนี่ย
โอ้
โอ้ยร้องให้ด้วย
ย สามสองหนึ่งขอร้องอีกรอบหนึ่ง เฮ้
โอ้ยหือเหม็นอะ
ย เหม็นเหม็นป่ายนี่เหรอ
เหม็นมันอะ
โอ้โหนิดหน่อยเองอ่ะ
โอเค
ทำไมชีวิตฉันต้องมาเก็บอะไรไม้อะไรแบบนี้เนี่ย
เออนี่เราเป็นลิงนะ
เออฉันอยากจะใช้ชีวิตแบบลิงเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมีกวางด้วยไม่รู้ผมไล่ไล่กวางละ
กด F กด F
อ๋อ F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  อ๋อทำให้มันกลัว
พ่อ
มาดิ
จะทำให้มันกลัวทำไมอ่ะ
เราอุ้มมันได้ไหม
ขี่ได้ไหม
ฮะดม
หลังมันจะหักวะ
ดมตูดมันได้ไหม
<laughs>
เขาบอกมันทำอะไรได้มั่งอ่ะ
เฮ้ย shift กด shift กับ C อ่ะ Bigfoot Speed อ่ะ
โอ้ชิปกับ C เหรอ อันนี้คือวิ่งวิ่งเร็วยัง
ก็มีกด Q อ่ะ Q อะไร
Q อุ้ยนี่ย่องว่ะ
อ๋อย่องเวลาจับสัตว์อะไรเงี้ย
อ๋อโอเค Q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  เขาบอกว่าเหมือนว่ามีมนุษย์อยู่ใกล้ๆเรานะครับทุกคนมันมีการแจ้งเตือนมา
เฮ้ย โอเคเลย
โอเคเราอาจจะต้องย่องหรือว่าเราจะได้กินเนื้อมนุษย์วะ
เฮ้ย
มาเลย
อ๋อ
อยากกินมานานแล้วเนื้อมนุษย์อ่ะ
เออน่าจะอร่อยน่าจะแซ่บๆนะ
มันน่าจะแซ่บนะ คนเราจะต้องเฮ้ย เฮ้ยเจอแล้วผมเจอแล้ว
ใช่เหรอเฮ้ยเฮ้ยสวยสวยสวย
ใช่ใช่ใช่ เฮ้ยมันวิ่งว่ะหยุด
ไล่มาไล่มาโอ้อะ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 
หยุดเดี๋ยวนี้เฮ้ย
ยนยนนะ
นี่ขู่ไปเลยขู่ให้มันกลัว
เราจับมันได้ปะ
จับได้ปะทุกคนเดี๋ยวผมลองดูก่อนนะ
เอ้ยตีได้ตีได้
เฮ้ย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 
ตีมันตีมัน
หยุด
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กดก็ต้องกดคลิกครั้งเหรอ
มานี่ เฮ้ยมันดิ้นว่ะ
เออ เอ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเมื่อกี้มันกดอะไรได้เมื่อกี้
ไม่รู้ว่ะหยุดนะเจ้ามนุษย์ อ๋อ มาให้ฉันกินฉันดื้อๆมาชีวิตบิ๊กฟุตมันลำบาก เอา
เอ้า โอ้ย
เอาพอหนุ่ม
มันกดอะไรอ่ะ
ฉันขออุ้มนายหน่อยสักทีหนึ่งได้ไหม
กดคลิกเหรอ คลิกค้างวะลองกดดูดิ
เฮ้ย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 
เอ้ย
หมาป่า เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
โอ้ย เอ้ย
เฮ้ยทุกคน
เราอุ้มเราอุ้มคนเลยทุกคน
มันเอามันเอามันเออเราจะไปเรากินคนได้ไหมผมอยากรู้อ่ะ
เราเอาย่างเลยเอาย่างเลย
นี่เหรอ
เออย่างเลย
ทุกคนเราคิดว่าเราย่างคนได้ไหมอ่ะ ดูดิ เอาไงดีอันนี้โอ้เขาน่าจะเข้าป่ามาว่ะทุกคน
อ่ามานั่งแคมป์โห
โอ้โห
มีกีตาร์แหละ
คือมีอะไรอ่ะ มีกีตาร์ด้วยโอ้โหมีเต็นท์นอนแล้วเอาเรือมาทำไม
เออนั่นสิ
ผมอยากรู้ว่าเขาเอาเรือมาทำไม แล้วเราจะทำยังไงกับคนคนนี้ดีอ่ะ
<laughs> เราเอาย่างเลยไหมหรือว่า
ย่างเหรอ
ทางที่เราเดินผ่านมามันมีน้ำอยู่หรือไม่เราก็ทุ่มเขาลงน้ำอ่ะ
มือเขาไปแล้วว่ะเออเดี๋ยวดูดิเฮ้ยอันนี้มีกับดักด้วยอ่ะ
เฮ้ย
เราเก็บได้ไหม
เฮ้ยเรา
เฮ้ย
เรา
เฮ้ยเฮ้ยมีหมูป่าด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยกินหมูป่าเลยแล้วกัน
เฮ้ยหรือว่าระวังวางระวังกับดักใส่หมูป่าไง
วางวางกับดักเหรอ ใช่เหรอ
ทำไมมันยากจังอ่ะ
เออชีวิตบิ๊กฟุตมันไม่ค่อยรู้เรื่องไงมันแบบมันทึมๆหน่อยทุกคน
เอ อ เฮ้ยหยิบกีตาร์มาเล่นได้ปะ
หยิบกีตาร์มา หยิบดิเพื่อน
เพื่อน
เฮ้ย
ไอ้
มันไม่ใช่ของกิน
<laughs> เดี๋ยวกินทำไมก่อน
เฮ้ยเฮ้ยมีน้ำกระป๋องด้วย
เฮ้ย
มีน้ำโค้กว่ะ ชีวิตอ่ะขอกินหน่อยสิ
ซดเลยซดเลย
ซดหน่อยได้ไหมอยากกินมานานแล้วอ่ะ
กดตัวอะไรอ่ะ กดอะไรอ่ะ
เราต้องดูอ่ะ
เอา โอ้ เป็นบิ๊กฟุตนี่มันยากจริงๆเลยเนาะ
เออ เออแล้วมันกินยังไงอ่ะ
กด E กดอะไรได้ไหมอ่ะ
เหมือนมันกินไม่ได้ว่ะทุกคนประมาณว่า มันหมดแล้ว
โอเค
ไอ้คนมันน่าจะกินไปหมดแล้วล่ะเฮ้ยมีชุดด้วยอ่ะใส่ชุดได้ป่าวะ
เอ้ยลองดูดิ
ชุดทำอะไรอ่ะ
กดคลิกดิ
หยิบดิ
เฮ้ยอย่าบอกจะกินนะ
บ้าคนบ้าอะไรกินชุดเอาชุดมาเผาไฟก่อนให้มันสุกก่อน ไม่ใช่ละ
<laughs> โอ้ย
ไหนดูดิในป่าเรามีตัวอะไรบ้างนะทุกคนนะ
อ่าโอเค
ถ้าผมเอาไม้เฮ้ยเฮ้ยมีอะไรเนี่ย
เป็นผลไม้
เบอร์รี่
เฮ้ยเราอาจจะเป็นลิงสาย healthy หรือเปล่า
เออว่ะ
แบบลิงวีแกนอะไรเงี้ย
คือเราเราเรากินว่ะทุกคนเนี่ย
อ๋อเฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยเอาเรื่องนะ
บิ๊กฟุตกินเบอร์รี่แล้วเมื่อไหร่จะอิ่ม
<laughs> กินทีละเม็ดสองเม็ด
เออมันจะอิ่มไหมเนี่ยแล้วตัวอย่างใหญ่ ต้องกินกวางแบบนี้ดิ
เอ อ ยกเลยยกเลย
ขอขอหน่อยขอหน่อยน้องน้องขอขอพี่ขอ
หยุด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 นิ่งนิ่ง
พี่ขอพี่ขอน้องทีเดียว
อยู่ซื่อๆ
ทีเดียวพอทีเดียวพอ ทีเดียวพอไม่ได้
มันมันไม่เรากดตรงไหนเราเราลองเรียนรู้ก่อนไหมเป็นลิงก็ต้องเรียนรู้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
หินหิน
เฮ้ยผมเจอหินว่ะหินทองคำเหรอ
ล็อก
ล็อก
เอ้า
ล็อกแบบนี้เหรอ ตอนนี้ทำได้แค่ขู่อย่างเดียวทุกคน
แล้วจะขู่ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ โอเคผมวิ่งก่อนละกัน
เนี่ยเนี่ยจับไว้จับไว้
ขอสำรวจหน่อย ว่าป่าที่นี่
เฮ้ยเราจับหมูป่าป่ะล่ะหมูป่ามันวิ่งช้า
หมูป่าวิ่งช้าเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บนี้ก่อน
ไม่รู้อะ <laughs> หมูป่ามันวิ่งช้าป่ะล่ะ
ในหมูป่าเฮ้ย
นั่นน่ะหมูป่าเออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ยหมูป่า วันนี้เจ้าหมูป่าวันนี้ฉันขอกินนายหน่อยได้ไหม
ขอขอทำหมูหัน
หมูหันหม่อมถนัดแดก
จับไว้จับไว้โอ้ย
เอ้ ยมันวิ่งเร็วว่ะมันมีคนวิ่งเร็วกว่าบิ๊กฟุตอีกเหรอวะ
กดกดกดกระโดดได้ไหมเผื่อมันก็จะกระโดดไกล
ไม่ได้ว่ะ โอ้มันกระโดดได้ประมาณนึงแหละทุกคนแต่เหมือนผมหลงทางในป่าละ
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ใครก็ได้ช่วยด้วย
เอ้ย
ช่วยบิ๊กฟุตด้วยพี่ครับ
จับคนจับคน
พี่ช่วยผมด้วยผมหลงทาง
พี่อย่าหนีผมดิ
<laughs> พี่
เฮ้ยมีหมี
เฮ้ยมีหมีด้วยว่ะ
เฮ้ย
เออท่านหมีครับผมนำเออเจ้ามนุษย์มาสังเวยครับผม
โอ้โหทำหน้ามัน
ท่านหมีสนใจจะรับเออมนุษย์ไปรับประทานไหมครับ
เออ
เออฉันเป็นวีแกนนะนะ <laughs>
<laughs> แล้วจับมันโยนลงน้ำเลย
ไหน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 อะ
เห็นมันมีน้ำอยู่ทางนู้นเออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ย
ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่
อุ้ย พี่หมี โอเคเราต้องหาน้ำกัปตันบอกว่าลองจับโยนน้ำดูดิ ชีวิตโอ้โหเหมือนเราหลงทางอยู่ตอนนี้ทุกคน โอเคเจ้ามนุษย์เดี๋ยวฉันจะพานายไปชำระล้างร่างกายก่อนนะ
แล้วในน้ำเนี่ย
ฉันหาไม่เจอ
มันต้องทางขวาเออทางนั้นแหละ
เออโอเคเฮ้ยมีหลายคนด้วย
โอ้ย
อาจจะเป็นแฟนกัน
อ่าเราจับคนนี้ก่อนวิ่งหาผัว
<laughs> โอเคเราจะกินเนื้อผู้ชายก่อนนะครับนะ
โอเค
แล้วเดี๋ยวค่อยมากินผู้หญิงละกันเนาะ
เออ
ไปไปไปไหนผมยังไม่เจอเลย เฮ้ยเสียงอะไรวะ
นั่นแหละ พึ่งเปล่า
มีผึ้งด้วยเหรอ ให้ตายเถอะ เฮ้ยนี่ก็เต็นท์อีกอะอันนี้เต็นท์หรือบ้านอะ
เฮ้ย ทำไมเต็นท์มันเล็กจังอะ
ใครมาอยู่ตรงนี้วะ
เออแล้วใคร
เต็นท์มันไม่เล็กหรอก
<laughs> เราอะตัวใหญ่
เราตัวใหญ่ เฮ้ยนี่เป็นอะไรเขาเหรอ เดี๋ยวทุกคน
เฮ้ยเออนี่เราบ้านเราอยู่แถวนี้ป่ะ
เออเหมือนบ้านเราอยู่แถวนี้ว่ะเราจับคนมาทำอะไรผมอยากรู้ นี่ไงบ้านเราอะ นายมาอยู่กับฉันไหมเพื่อน
<laughs> หนมหนาหนมหนา
เอาไหม เนี่ยอยู่นี่แหละไปไหน
อ้ายเออทางนี้ทางนี้ผมจำได้นี่ไง
อ๋อนี่ไงนี่ไง
เออ
เออเอาโยนลงในน้ำเหรอ
เออโยนเลย <laughs> เอ็งไม่สนใจจะว่ายหน่อยเหรอว่ายอ่ะว่ายอ่ะ
ผมไม่เป็นไรเราชำระล้างอาบน้ำเฮ้ยมีปลาด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยผมผมจับปลาได้ไหม ฮึบ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยจับปลาได้ว่ะ
เฮ้ยกดนี่ไงกดคลิกกิน
กินเหรอ
เฮ้ยกินเลย
กินสดๆเลยปลานิลเอ้ยนี่มันปลาหมอคางดำนี่หว่า
เฮ้ย กินสดสดซาซิมิซาซิมิ
ซาซิมิ
<laughs> เอาเลย
ซาซิมิปลาหมอคางดำครับทุกคนจัดไป
พี่กินเลย
เขาคงไม่อยากกินอ๋อ
โอ้
กินแซ่บซะด้วยตัวเดียวไม่อิ่มมีอีกไหมอยากได้แบบปลาช่อนปลาชะโดอย่างเงี้ยมีไหม
อยากได้ปลาฉลามมามีไหม
ปลาฉลามบ้าเหรอ ฮึบเอ้ยไม่ได้ได้ไหมได้วะได้วะ
ได้ไหม
ได้ไหมได้ไหม ไม่ได้ปลาพวกนี้มันไวว่ะทุกคน
เออ
มันไวนะมันไวเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้สองตัว
เอาเลย ซอยจุ
ซับ
ไม่ใช่ซอยจุซาชิมิ
อีกทีอีกที
เฮ้ย
โอ้กินแล้วกินแล้ว กินแล้วโมโหด้วยมันไม่อร่อยก้างมันตำคอ
โอ้โหกลางทิมคอกลางทิมคอ
เออก้างทิ่มคออ่ะ โอเคมันมีอะไรอีกในป่านี้ทุกคน
เออเรากินหมีได้ไหม
โอ้โห
<laughs> กินหมีเลย
เฮ้ยเราอาจจะเป็นแบบเพื่อนกันก็ได้นะ
อ๋อ
อันนี้แหละกินเห็ดเหรอ
เห็ดเมาส์ปะเนี่ย
เออเห็ดเมาเปล่าวะไม่รู้กินไปละ ปลายังคาอยู่มืออยู่เลย
กด กด E ไว้ก่อนเก็บไว้เก็บไว้กินก็ได้
กิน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 โอเคทุกคนออกสำรวจหน่อยดิมันมีอะไรอีกที่ป่าแห่งนี้
เออ
ชีวิตบิ๊กฟุตอย่างเรา
อยากกินคนอ่ะ
อยากกินคนก็กินไม่ได้
<laughs> เออเฮ้ยอะไรหมาเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะ เฮ้ยอยากกินหมาว่ะ อยากกินหมา
<laughs>
มีหมาให้กินไหม
ใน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 เกมเหรอ
เขาในชีวิตจริงอ่ะ
<laughs>
อ๋อ
อ๋อ
มาฉันกิน
อันนี้เรียกเรียกมันหรือให้มันหนี
ไป เจ้าสัตว์อสูรทั้งหลาย
ไม่ใช่ละเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเจออะไรวะ เฮ้ยนั่นมันแรคคูนนี่หว่าสวัสดีเจ้าแรคคูนเจ้าแรคคูน
เฮ้ยอ๋อเฮ้ยจับจับจับ เมีย
เฮ้ย หยุด
<laughs> เราและคุณเหมือนกันเห็นไหมตัวสีเดียวกันเลยเนี่ย
เออฉันแค่กินเยอะไปหน่อยโตโตตัวกว่าโตตัวตัวตัว
<laughs> ตัวตัว
โตตัวโต โอเค ไอ้ไปไหนแล้ว
โอ้ยมันเป็นบิ๊กฟุตนี่มันยากเนาะชีวิตเราอะ
แม่มารับหนูด้วยหนูหลงทาง หนูไม่อยากใช้ชีวิตอยู่ในนี้ดูหน้าตาน่าสงสารมากเลยทุกคน
เศร้าอ่ะ
ว้า ทำอะไรไม่ได้คำรามอย่างเดียวครับ ไม่รู้ไปไหนอะก็มีแต่คนกลัว
เออวันไหนมีแต่คนกลัว
ถึงหน้าตาฉันจะดูโหดแต่ฉันก็อยู่ในโหมดคิตตี้นะแตง โอเคทุกคนก็นี่แหละชีวิตหนึ่งวันของบิ๊กฟุตนะครับ
อ่ะแค่นี้แหละ
ก็บิ๊กฟุตเท่าๆหัวงอกๆคนนี้ก็ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่
ชิวๆเออ ก็ทำได้แค่นี้แหละ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปแล้วทุกคน
เออ
ว้า